นะเจมณีเปิดเข้ากลุ่มฟรีแค่ห้านาทีใครจะเข้ากลุ่มฟรีรีบกดทักด่วนเลยนะแม่นะใครจะเข้ากลุ่มฟรีเจมณีกดทักด่วน ฟรีแค่ห้านาทีนะแม่นะเจมณีเปิดเข้ากลุ่มฟรีแค่ห้านาทีนะคะทุกคนขาใครจะเข้ากลุ่มฟรีรีบกดทักมา อ่ะทุกคนขาใครจะเข้ากลุ่มฟรีเจมณีนะคะทุกคนขาเจมณีบอกเลยว่า ทุกคนสมัครฟรีกับเจมณีก่อนนะแม่นะใครจะเข้ากลุ่มฟรีสมัครฟรีก่อนนะแม่นะกดไปที่รูปโปรไฟล์กดไปที่รูปโปรไฟล์ตรงกลาง แล้วกดไปที่ ภาษาอังกฤษสีดำๆจ้ะแม่จ๋ากดไปแล้วนะคะเปิดรายเปิดรายเสร็จแล้วนะคะพิมพ์คำว่าเข้ากลุ่มฟรีเจมณีใครจะเข้ากลุ่มฟรีเจมณีสมัครฟรีกับเจมณีก่อนใครจะเข้ากลุ่มฟรีเจมณีสมัครฟรีกับเจมณีก่อนนะแม่นะใครสมัครไม่เป็นบอกแอดมินเจมณีด้วยว่าสมัครไม่เป็นใครสมัครไม่เป็นพิมพ์ไปเลยสมัครไม่เป็นจ้ะแม่จ๋าใครสมัครเป็นสมัครเองได้เลยใครสมัครเป็นสมัครเองได้เลยนะแม่นะใครสมัครเป็นสมัครเองได้เลยนะแม่นะใครจะเข้ากลุ่มฟรีรีบกดทักมาจ้ะแม่จ๋าใครจะเข้ากลุ่มฟรีเจมณีกดทักมาด่วนเลยเจมณีเปิดเข้ากลุ่มฟรีห้านาทีใครที่อยากเข้ากลุ่มรีบกดทักกันเข้ามาใครจะเข้ากลุ่มเจมณีรีบกดทักกันเข้ามาค่ะแม่ขาเจมณีเปิดเข้ากลุ่มฟรีอยู่นะแม่นะ อ่ะใครมาไม่ทันหนูเป็นคนลาวค่ะอยากเข้ากลุ่มจังเลยไม่เป็นไรใครที่เป็นคนคนลาวนะคะตอนนี้ยังไม่รองรับนะคะติดตามเจมณีไว้ที่เลยที่หน้าไลฟ์สดไว้นะแม่นะไม่เป็นไรนะแม่นะ อ่ะทุกคนขาใครอยากเข้านะคะกดเข้ามา ใครจะเข้าพิมพ์เข้ามาค่ะทุกคนขาใครจะเข้ามาพิมพ์เข้ามาสมัครฟรีก่อนนะแม่นะ ใครจะเข้าเข้ามาเลยจ้ะแม่จ๋าใครจะเข้ากดทักเข้ามาใครจะเข้ากดทักเข้ามาค่ะแม่ใครจะเข้านะคะทุกคนขา ใครจะเข้านะคะทุกคนขากดที่รูปโปรไฟล์กดที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางค่ะทุกคนขาแล้วกดไปที่ภาษาอังกฤษบรรทัดนี้ค่ะแม่กดไปแล้วนะคะเปิดไลน์เปิดไลน์แล้วกดทักหาเจมณีเลยค่ะทุกคนขา ใครจะเข้ากลุ่มนะคะกดทักมาใครจะเข้ากดทักมาค่ะ อ่าทุกคนค่ะใครจะเข้ากดทักมานะแม่นะอ่าทุกคนค่ะเดี๋ยวเจมณีนะคะปล่อยสองตัวเม็ดเดียวเดี๋ยวเจมณีปล่อยสองตัวเม็ดเดียวให้ใครจะเข้ากดทักมาเลยแม่ใครจะเข้ากดทักมาเลยจ้ะแม่จ๋าใครจะเข้ากดทักมาเลยใครจะเข้ามากดมาเลยแม่อ่าใครจะเอากดเข้ามาใครจะเอากดเข้ามาค่ะแม่เออนะจ๊ะทุกคนจ๋าใครจะเอากดเข้ามา พิมพ์ไปเลยจ้ะแม่พิมพ์ไปตามที่เจมณีบอกพิมพ์ไปตามที่เจมณีบอกแม่ พิมพ์ไปตามที่เจมณีบอกเลยจ้ะแม่จ๋าเจมณีพูดมากไม่ได้แล้วพอพูดมากนะคะโดน เอ ไอ ตรวจจับค่ะแม่เมื่อกี้โดนแจ้งเตือนแล้วนะคะว่าพูดมากเออนะคะว่าพูดมากนะคะแม่ขา อ่ะทุกคนขาใครจะเอาทักกันเข้ามาทุกคนขาใครจะเอากดเข้ามาใครจะเอากดเข้ามาด่วนแม่ใครจะเอากดเข้ามาด่วนจะแม่จ๋าใครจะเอากดเข้ามาด่วนเจมณีรอทุกคนกดมาอยู่นะแม่นะใครจะเอากดเข้ามาด่วนใครจะเอานะคะทุกคนขาทำตามเจมณีบอกใครจะเข้านะคะทุกคนขาเจมณีพูดมากไม่ได้แล้วเจมณีโดนเตือนเมื่อกี้นี้เจมณีโดนเตือนนะคะพอพูดคำว่าอะไรนะพอพอพูดคำว่าเชิญชวนนะคะทุกคนขาพูดคำว่าไอเนี้ยโดนหมดเลยเจมณีไม่ขอพูดเจมณีขอพูดอ้อมๆทุกคนเข้าใจนะทุกคนขาเจมณีโดน เอ ไอ ตรวจจับนะแม่นะเจมณีโดน เอ ไอ ตรวจจับทุกคนขาใครจะเข้านะแม่นะใครจะเข้าใครจะเอาใครจะเอานะแม่นะกดที่รูปโปรไฟล์กดที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางนะแม่นะกดไปที่ภาษาอังกฤษบรรทัดนี้เลยค่ะแม่กดไปแล้วนะแม่นะเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเปิดเสร็จแล้วพิมพ์แบบนี้มาแม่เจมณีพูดไม่ได้แล้วถ้าพูดโดนเลยเมื่อกี้นี้โดนเมื่อกี้เมื่อกี้ เอ ไอ ตรวจจับเจมณี เมื่อกี้ เอ ไอ ตรวจจับเจมณีกดทักไปแล้วนะแม่นะรอเจรอแอดมินเจมณีตอบก่อนกดทักไปแล้วรอแอดมินตอบนะแม่นะกดทักไปแล้วรอแอดมินตอบนะกดไปแล้วรอแอดมินตอบนะแม่นะกดทักมาด่วนเลยแม่กดทักมาด่วนเลยแม่กดทักมาด่วนเลยจ้ะแม่จ๋ากดทักมาด่วนเลยแม่ กดมาเอากดมาเอาทุกคนขากดมาเอา อ่ะใครสายวิ่งรูดนะแม่นะพิเศษเน้นสองกับห้าธรรมดาเน้นห้ากับแปดนะแม่นะใครสายวิ่งรูดนะแม่นะพิเศษเน้นสองกับห้าธรรมดาเน้นห้ากับแปดนะจ๊ะทุกคนจ๋าอ่ะทุกคนขาเดี๋ยวเจ๊มณีจะปล่อยสองตัวเม็ดเดียวพร้อมขนมไทยเดี๋ยวเจ๊มณีจะปล่อยขนมไทยให้ด้วยนะแม่นะเดี๋ยวเจ๊มณีปล่อยขนมไทยให้ด้วยตอนนี้เจ๊มณีเปิดเข้ากลุ่มอยู่นะแม่นะใครจะเข้ากลุ่มเจ๊มณีนะคะทุกคนขาใครจะเข้ากลุ่มเจ๊มณีนะแม่นะ มาเดี๋ยวเจ๊มณีเปิดเข้ากลุ่มนะแม่นะใครจะเข้ากลุ่มนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเจ๊มณีขออนุญาต เปิดขออนุญาตเขียนเจ๊มณีพูดแล้วโดนโดนโดนแจ้งเตือนเมื่อกี้นี้ เจ๊มณีโดน เจ๊มณีต้องเปลี่ยนวิธีแล้วเพราะว่าเจ๊มณีนะคะพูดไม่ได้เลยพูดปุ๊บโดนปั๊บเลยจ้ะแม่จ๋าพูดปุ๊บโดนปั๊บเลยเมื่อกี้ก็โดนโดนแจ้งเตือนไม่ให้พูด เป็นน้องนอยค่ะทุกคนค่ะเป็นน้องนอยค่ะน้องน้อยนะคะทุกคนค่ะน้องน้อยตอนเย็นนะแม่นะน้องน้อยตอนเย็นนะแม่นะน้องน้อยตอนเย็นอันนี้คือน้องน้อยตอนเย็นจ้ะแม่จ๋าอ่ะเดี๋ยวเจ๊มณีนะคะ อ่านนะคะ ทุกคนค่ะเจมณีนะคะ เจมณีนะคะ เปิดเข้า เปิดเข้ากลุ่ม เจมณีพูดคำนี้ไม่ได้ เจมณีพูดคำนี้ปุ๊บเจมณีโดน เจมณีพูดคำนี้ไม่ได้ ทุกคนค่ะเจมณีพูดคำนี้ไม่ได้ เจมณีโดนเมื่อกี้นี้นะคะ เมื่อกี้นี้เจมณีพูดไม่ได้ เจมณีพูดคำนี้ เจมณีโดนโดนโดนอะไรนะ โดนแจ้งเตือนจาก TikTok ไม่ให้พูดคำนี้ ทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นเจมณีจะให้ทุกคนอ่านเอาแทนนะ ต่อไปนี้ทุกคนต้องอ่านกระดานเจมณีนะ ทุกคนนะอ่านกระดานเจมณีนะ อ่ะทุกคนทำตามเจมณีเลย ทุกคนทำตามเจมณีนะ ใครจะเข้ากลุ่ม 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 อ่านะคะ พูดคำนี้ไม่ได้โดน เมื่อกี้โดน เมื่อกี้โดนเลย เมื่อกี้โดนเลย อ่ะทุกคนค่ะ ใครจะเข้านะแม่นะ กดที่รูปโปรไฟล์ด้านบนค่ะแม่ ใครจะเข้านะแม่นะ กดที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางค่ะ ทุกคนค่ะ กดไปที่ภาษาอังกฤษด้านบน ไอ้กดที่ภาษาอังกฤษค่ะ กดไปแล้วนะคะ เปิดไลน์ค่ะ ทุกคนค่ะ เปิดไลน์เพิ่มเพื่อน เพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วพิมพ์มาจ้ะแม่ พิมพ์มาคำนี้เลยค่ะ ทุกคนค่ะ พิมพ์มาเลยค่ะ พิมพ์มาให้แอดมินจ้ะทุกคนจ๋ากดทักมาพิมพ์มานอน น้องนอยปกติแล้วครับ เจ๊มณีเน้นไปทุกนอยเลยจ้ะแม่ เล่นนอยรวมเลยจ้ะ เล่นได้ตั้งแต่พิเศษยัน วี ไอ พี จ้ะแม่ เล่นได้ตั้งแต่พิเศษยัน วี ไอ พี เลยจ้ะแม่จ๋า เล่นได้ตั้งแต่พิเศษยัน วี ไอ พี ใครกดทักไปแล้วอย่าทักซ้ำนะจ๊ะแม่จ๋า ใครกดทักไปแล้วอย่าทักซ้ำนะแม่นะ เพราะว่าเดี๋ยวคิวมันจะตามรันขึ้นไปข้างบนนะแม่นะ เพราะฉะนั้นรอรอค่ะ โอเค ใครที่รอรอเลยแม่ได้เข้าแน่นอนแม่ ได้เข้าแน่นอนจ้ะแม่จ๋า ได้เข้าแน่นอนแม่ใจเย็นๆนะแม่นะ